ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัด ORA Good Cat ให้อีกหนึ่งคันกับเจ้าน้องแมวเหมียวหน้าตาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ500 Ultra นะครับผมบอกเลยว่าตัวแรงๆแบบนี้ราคาถูกๆนะคุณผู้ชมนะวันนี้จัดโปรให้ที่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ ORA Good Cat นะเริ่มต้นนะ 400,000 กว่าบาท มีหลายสีให้เลือกนะวันนี้จัดมาให้เป็นสีเขียวพิตาจิโอนะคุณผู้ชมนะสภาพใหม่มากๆออปชั่นจัดเต็มนะคุณผู้ชมนะไฟหน้าเขาตานี่เป็นตากบเลยนะคุณผู้ชมนะชื่อ Good Cat แต่ตาเหมือนกบนะเหมือนรถโฟล์กนะคุณผู้ชมนะจุดเด่นของเจ้าคันนี้นะเป็นไฟหน้า projector lens มีไฟ daytime running light จัดให้นะคุณผู้ชมนะสีเขียวแบบนี้ผมชอบมากเอาจริงนะสวยงามมากๆนี่มาดูแม็กกันก่อนแม็กนี่แม็กเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมนะจากศูนย์เลยนะจ๊ะยางใหม่จัดให้4เส้นแบบนี้เลยผมบอกเลยนะ Good Cat อะข้างนอกเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ข้างในเขาจะทำธีมคล้ายๆกันเนี่ยคุณผู้ชมมาดูนี่ข้างนอกสีเขียวพิตาจิโอนะข้างในก็จะเป็นสีเบจตัดกับสีเขียวแบบนี้นะสวยมากสวยมากคุณผู้ชมดูคอนโซล ดูคอนโซลเห็นไหม ไล่เฉดสีเขียวตัดกับสีส้มแบบนี้สวยงามมากคุณผู้ชมนะใครอยากได้ Good Cat นะผมบอกเลยมันเป็นรถที่ดีไซน์น่ารักมากน้องๆคนไหนนะครับผมอยากได้รถแบบนี้นะผมบอกเลยตอนนี้ราคาจับต้องได้ที่สุดแล้ว 400,000 กว่าบาทดูข้างหลังดิกว้างขวางมากเป็นรถ5ประตูนะคุณผู้ชมนะเป็นรถ5ประตูนะเบาะพับได้เหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะมีของใช้เยอะเนอะเบาะพับได้แบบนี้เลย นี่ตรงนี้นี่คุมแบบกำมะหยี่แบบนี้นะปกติจะเป็นพลาสติกนะถ้าเป็นคันอื่นถอดออกได้นะคุณผู้ชมนะสภาพดีมากๆข้างหลังมีเซ็นเซอร์จัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมข้างหลังมีเซ็นเซอร์จัดให้ด้วยมีเบรกไฟเบรกดวงที่3ก็มีจัดให้แบบนี้ GWM นะคุณผู้ชมนะ ORA Good Cat ส่งเข้าประกวดนะจ๊ะสำหรับรถคันนี้นะ ORA Good Cat 500 Ultra วันนี้ราคาอยู่ที่ 400,000 กว่าบาทออปชั่นแน่นๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะสีเขียวพิตาจิโอไม่ได้มีมาบ่อยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างนี้แล้วใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์และพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ ORA Good Cat ได้เลยนะจ๊ะ